ตอนที่ สิบหก พุทธทำนาย นอสตราดามุส หลวงปู่ชอบ ฐานสโม การเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม ความตามบทความที่ได้แสดงมาแล้วในตอนที่ผ่านถึงการพยากรณ์จากสามแหล่งข้อมูลตามที่นำเสนอมาแล้ว ในตอนนี้จะได้แสดงความเห็นเชิงการวิเคราะห์ถึงความน่าเชื่อถือของข้อมูลเป็นลำดับดังนี้ หนึ่ง ความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูลที่ได้มา พุทธทำนาย พุทธทำนายนี้ยังเป็นที่ถกเถียงกันว่าเป็นพุทธทำนายของพระพุทธเจ้าจริงหรือไม่ เหตุเพราะขาดข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ว่ามีระบุไว้ในพระไตรปิฎกหรือไม่ ซึ่งส่วนใหญ่ต่างกล่าวว่าไม่มีมาในพระไตรปิฎก และตามที่มีมาระบุว่าค้นพบจากประเทศอินเดียที่เป็นงานเขียนในศิลาจารึก ก็เป็นที่น่าสงสัยถึงความเป็นจริงว่ามีจริงหรือไม่ ถ้ามีจริงใครเป็นคนจารึกในช่วงเวลาใด ในที่นี้จึงไม่อาจจะสรุปได้ว่าเป็นพุทธพยากรณ์จริงหรือไม่ แต่เรื่องนี้ก็มีข้อน่าสนใจมากได้ว่ามีความเหมือนกันหรือใกล้เคียงกับเหตุการณ์จริงในปัจจุบันนี้มาก ขอ นอสตราดามุส การทำนายนอสตราดามุสที่มีอายุอยู่ในราวห้าร้อยกว่าปีมาแล้ว เป็นการเขียนเป็นโครงกลอนขึ้นมาให้ตีความ โดยที่ผ่านผ่านมามีการตีความจากหลากหลายบุคคลที่อาจจะมีความตรงกันเหตุการณ์และมีการคลาดเคลื่อน จึงต้องใช้ดุลยพินิจในการทำความเข้าใจ คอ หลวงปู่ชอบฐานสโมในกรณีของหลวงปู่ชอบฐานสโมบุคคลผู้ที่เปิดเผยเรื่องราวของท่านนั้นคือพระอาจารย์ วีรศักดิ์หรือครูบากล้วยลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิด ได้กล่าวไว้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งถึงในปัจจุบันนี้วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านผู้เปิดเผยเรื่องนี้ยังคงมีชีวิตอยู่ จึงนับได้ว่าเรื่องที่ท่านเล่าเอาไว้น่าจะเป็นเรื่องจริงที่ท่านได้รับรู้มาจากหลวงปู่ชอบ ฐานสโม สอง ความน่าเชื่อถือของผู้ทำการพยากรณ์เหตุการณ์เกิดสงครามโลกครั้งที่สาม ก พุทธทำนาย ถ้าเป็นพระพุทธทำนายจริงในเรื่องของพยากรณ์เหตุการณ์เกิดสงครามโลกครั้งที่สาม ก็คงไม่มีสิ่งใดๆที่เป็นที่น่าสงสัยในความน่าเชื่อถือของพระพุทธองค์ เพราะจากลำดับเหตุการณ์ในปัจจุบันจะเห็นเป็นที่ประจักษ์ได้ว่าเหตุการณ์ต่างๆในตอนนี้วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำลังดำเนินไปในทางการเกิดสงคราม ขอ นอสตราดามุส ในส่วนของนอสตราดามุสโดยที่ผ่านผ่านมาตามลำดับตามที่เขาได้พยากรณ์ไว้แล้วมีผู้ที่ยกขึ้นมาถอดความตามคติตนเองนั้นที่มีทั้งถูกต้องเที่ยงตรงกับเหตุการณ์จริง ที่ในบางครั้งเป็นการกล่าวเทียบเคียงขึ้นมาทีหลังจากการเกิดเหตุการณ์นั้นๆมาแล้วแต่ก็มีเป็นส่วนมากที่ไม่มีความใกล้เคียงกับเหตุการณ์ที่ปรากฏจริงในที่นี้จึงสรุปได้ว่า คำพยากรณ์ของนอสตราดามุสยังขาดความน่าเชื่อถือในความแม่นยำอยู่มากทั้งนี้ก็เป็นไปตามการตีความของผู้ที่หยิบยกมาถอดความด้วย คอหลวงปู่ชอบฐานสโม ในส่วนความน่าเชื่อถือในคำพยากรณ์ของหลวงปู่ชอบ ฐานสโมนั้นเมื่อเทียบเคียงกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริงตามหลังของคำพยากรณ์จากเหตุการณ์เวอร์เทรดโดยมีพยานบุคคลที่รับรู้กล่าวอ้างถึง จึงสามารถสรุปได้ว่ามีความน่าเชื่อถืออยู่มากโดยที่จะต้องรอการพิสูจน์ความแม่นยำซ้ำต่อไปตามเหตุการณ์ที่จะมีต่อจากนี้ไป สาม คู่ขัดแย้งที่เป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์เกิดสงครามโลกครั้งที่สามจากการพยากรณ์ ก.พุทธทำนายกล่าวว่ามนุษย์จะขาดศีลธรรมเกิดการฆ่ากันซึ่งไม่ได้ระบุว่าเกิดขึ้นจากฝ่ายไหนกับฝ่ายไหน แต่ก็มีในบางที่กล่าวเอาไว้ว่าเป็นการทำสงครามกันระหว่างยักษ์นอกศาสนาคงจะหมายถึงนอกศาสนาพุทธขอ นอสตราดามุสตามการตีความระบุว่าเกิดจากการรวมตัวกันของโลกอาหรับรวมกับจีนแดงจะรบกับโลกตะวันตกที่รวมถึงรัสเซีย ในกรณีนี้ที่กล่าวว่าตะวันตกรวมกับรัสเซียนี้ในตอนนี้ตามเหตุการณ์ปัจจุบันนี้ไม่น่าจะเป็นความน่าจะเป็นไปได้คอหลวงปู่ชอบฐานสโม ได้กล่าวไว้ว่าจะเป็นการรวมตัวกันของโลกอาหรับที่จะสู้รบกับอเมริกาและอังกฤษในตอนแรกแล้วมีการขยายการรบออกไปโดยจะมีทั้งรัสเซียและจีนอยู่ฝ่ายโลกอาหรับ ซึ่งตามเหตุการณ์ในปัจจุบันนี้มีความเป็นไปได้สูง ดังนั้นจึงสามารถสรุปได้ว่าคำพยากรณ์ของหลวงปู่ชอบ ฐานสโม มีความใกล้เคียงแม่นยำมากกว่าคำพยากรณ์ของนอสตราดามุสตามการตีความ สี่ เหตุการณ์ในขณะเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม ก.พุทธทำนาย กล่าวว่าจะมีลูกไฟตกเป็นฝนเหล็กตกจากฟ้า คงหมายถึงลูกระเบิดจากการทิ้งมาจากเครื่องบินและจากขีปนาวุธ มีแมลงมาปล่อยไข่คงน่าจะเป็นอาวุธปล่อยจากโดรน เหล็กกล้าจะทะยานจากน้ำคงน่าจะเป็นจรวดหรือขีปนาวุธที่ยิงขึ้นมาจากเรือดำน้ำ ยักษ์หินที่ถูกสาปจะตื่นขึ้นมาอาละวาดจนตลิ่งพัง คงน่าจะหมายถึงเหตุการณ์แผ่นดินไหวจากภัยธรรมชาติและจากการระเบิดของนิวเคลียร์ จะมีผู้คนล้มตายกันเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะผู้ที่ไม่อยู่ในศาสนาพุทธ ขอ นอสตราดามุส ตามการถอดความกล่าวว่าตอนแรกฝ่ายอาหรับที่รวมกับจีนแดงจะเป็นฝ่ายชนะ โดยจีนแดงจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ ชีวภาพ และอาวุธเคมี จะมีผู้คนบาดเจ็บล้มตายลงเป็นอันมากมายมหาศาล เหตุการณ์นี้จะใช้เวลาที่นานในการทำสงครามโลกครั้งที่สามนี้ คอ หลวงปู่ชอบฐานสโม กล่าวไว้ว่าสงครามโลกครั้งที่สามนี้จะกินเวลานานราวแปดเดือน ใช้เวลาสิบปีในการฟื้นฟูหลังสงครามจบลง จะเป็นสงครามที่ใหญ่มาก มีความรุนแรงสร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินมากกว่าครั้งใดที่ผ่านผ่านมา ห้า ผลของเหตุการณ์หลังเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม ก พุทธทำนาย ตามข้อมูลที่มีมากล่าวไว้ว่าจะมีผู้มาสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองมากสุดๆ แต่ประชากรของโลกหลังสงครามจะเหลืออยู่น้อยมาก ขอ นอสตราดามุส ตามการถอดความกล่าวว่าโลกซีกตะวันตกจะเป็นผู้ชนะในสงคราม คอ หลวงปู่ชอบฐานสโมกล่าวไว้ว่าผลจากระเบิดนิวเคลียร์จะทำให้แกนโลกเอียง หลังจากสงครามโลกครั้งที่สามทางซีกโลกตะวันออกจะกลายเป็นประเทศที่เจริญร่ำรวย ในส่วนโลกซีกตะวันตกจะกลายเป็นประเทศยากจน จากผลของสงครามซึ่งทั้งหมดนี้ตามคำพยากรณ์ทั้งสามตามที่ได้นำเสนอมานี้ ก็คงต้องรอดูว่าคำพยากรณ์ใดจะเป็นคำพยากรณ์ที่แม่นยำตรงตามความเป็นจริงที่จะได้เกิดขึ้นในเวลาตามลำดับต่อจากนี้ไป ซึ่งท่านทั้งหลายที่อาศัยอยู่บนโลกนี้ก็คงไม่มีทางที่จะหลีกหนีเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สามนี้ไปได้ ถ้าหากว่ามันได้เกิดขึ้นมาจริงตามคำทำนาย แล้วท่านทั้งหลายเชื่อหรือไม่เชื่อทั้งสามคำทำนายนี้กันหรือไม่ ด้วยเพราะเหตุผลใดที่ว่าเชื่อหรือไม่เชื่อ ท่านเห็นด้วยกับบทความนี้หรือไม่อย่างไร ตอนหน้า วิเคราะห์สงครามโลกครั้งที่สามจากประวัติศาสตร์